การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง เก้า หก แปด หนึ่ง
ย้อนอดีตตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง โกรธก็ต้องระบายออกมา เนื่องจากฝนเพิ่งตกไปเขตบ้านหลังคามุงกระเบื้องจึงชื้น พอเจิ้งท่านไปถึงเลยไม่เจอแมวสักตัว อากาศวันนี้ก็ไม่เหมาะแก่การออกมานอนบนหลังคาเลยจริงๆ หลังจากมีรถเป็นของตัวเองเจิ้งท่านก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่บ่อยๆแล้ว บางครั้งตอนออกมาเดินเล่นจะมีแวะมาดูพวกเจียวไว้เล่นรถกับเครื่องบินบังคับบ้าง เจิ้งท่านกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ที่ค่อนข้างสูง แล้วมองไปรอบๆ โดยตัดบ้านที่ชอบมีนักศึกษามาทำกิจกรรมทิ้งไป แต่ก่อนหน้านี้เจิ้งท่านสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เงี้ยว เขาร้องออกมาหลายครั้ง บรรดาสัตว์ที่อยู่ในเขตที่พักฝั่งตะวันออกหลายตัวต่างรู้จักเสียงของเขาดี ถ้าจะได้ยินแล้ววิ่งออกมา นั่นจะดีมาก ถึงแม้จะมีความเป็นไปได้ต่ำแต่ก็ต้องลองดูพอส่งเสียงออกไปแล้วเจิ้งท่านก็ไม่ได้ยินปฏิกิริยาตอบรับจากจ่า แต่กลับมีนักศึกษาที่ทำกิจกรรมอยู่ในบ้านสักหลังเปิดหน้าต่างออกมาด่าแทน เวนเอ๋ย โรคจิตที่ไหนว่ากลางวันแสกๆมาส่งเสียงร้องหาเมียเหรอ พวกเขาคิดว่ามีคนที่เบื่อเบื่อหรืออยากจะเล่นพิเรนส่งเสียงร้องออกมา แต่ไม่มีใครนึกว่าจะเป็นเสียงแมว เจิ้งท่านไม่มีเวลาไปนั่งใส่ใจนักศึกษาพวกนั้น เขาเรียกแล้วไม่เจอจ่าแม้จะเชิดใบหูขึ้นก็ไม่ได้ยินเสียงร้องของจ่า ถ้าไม่อยู่ก็คงไม่ได้ยิน หรือไม่มีแรงจะขยับความเป็นไปได้ครึ่งครึ่งนี้ อันไหนที่มีความเป็นไปได้ก็ต้องลอง อีกทั้งยังต้องรีบด้วยเห็นแมวของที่พักฝั่งตะวันตกเป็นแบบนั้นแล้วเจิ้งท่านก็ไม่กล้ารออีกต่อไป ถึงแม้ฝนจะเพิ่งตกไปทำให้กลิ่นต่างๆถูกชะล้างไปด้วย แต่ตรงใกล้ๆบ้านนั้นยังพอจะดมได้กลิ่นบ้างหลังจากที่เจิ้งท่านตัดพื้นที่บางส่วนทิ้งแล้วเขาก็เริ่มไล่หาเงาดำวิ่งไปมาอยู่แถวบ้านหลังคามุงกระเบื้อง คอยหยุดดูตามหน้าต่างหรือรูต่างๆ จากนั้นก็รีบไปบ้านหลังต่อไป เมื่อหาไปถึงบ้านหลังที่แปดเจิ้งท่านก็พบรอยเลือดที่หน้าประตู ตรงจุดที่ไกลออกไปหน่อยคงถูกฝนชะล้างไปแล้ว แต่หน้าประตูมีรอยเลือดที่เป็นรอยเท้าแมวอย่างเห็นได้ชัดเจิ้งท่านลองดมดูเป็นของจ่าจริงๆไม่ผิดแน่เพียงแต่ประตูหน้าต่างของบ้านหลังนี้ปิดสนิทจะคงน่าจะอยู่ที่นี่ไม่นานแล้วก็ไป แต่พอตามรอยเลือดที่มีอยู่เพียงน้อยนิดกับกลิ่นที่ไม่ค่อยชัดเจนไป เจิ้งท่านก็เจอบ้านอีกหลังที่อยู่ไม่ห่างออกไป ประตูของบ้านหลังนี้เป็นประตูไม้ที่มุมขวาล่างของประตูมีรูอยู่รอบๆ รูนั่นมีรอยเลือดเมื่อดมจากกลิ่นแล้วก็เป็นจ่าจริงๆ เจิ้งท่านลองมุดเข้าไปและก็เข้าไปในรูนั้นได้ในบ้านหลังนี้มีพวกเศษซากโต๊ะเก้าอี้ชั้นวางของกองอยู่ คงมาจากโรงอาหารและตึกเรียนที่โลออก ที่นี่ถูกปิดล็อกไว้ไม่มีคนมานานแล้ว อีกทั้งยังมีฝุ่นเกาะเต็มไปหมดตามซอกมีใยแมงมุมมากมายเจิ้งท่านลองสูดดมแล้วเดินตามกลิ่นไปจากนั้นเขาก็พบจะหมอบอยู่ที่ใต้โต๊ะตัวหนึ่งที่อยู่ด้านในเขาไม่รู้ว่าบาดแผลของแมวฝั่งตะวันตกนั้นเป็นหนักขนาดไหนแต่จากสภาพของจาในตอนนี้แล้วก็รู้เลยว่าเมื่อคืนสู้มาหนักมากและสิ่งที่ทำให้เจิ้งท่านเบาใจลงก็คือมันยังมีชีวิตอยู่แต่อาการไม่ค่อยดีเขายกเท้าสะกิดจะเบาๆไม่มีการตอบรับหูของมันขยับเล็กน้อยข้างจะมีหนูที่ร่างพิการอยู่ตัวหนึ่งดูแล้วยังสดใหม่คาดว่าเมื่อคืนคงไปกระแทกกับปากจะเข้าและอาจเพราะได้เติมพลังเข้าไปทำให้ใจยังยืนหยัดมาได้จนถึงตอนนี้ดูท่าจะจะเคลื่อนไหวเองไม่ได้แล้วเจิ้งท่านพาจ่าไปได้แต่เขาคงไม่อาจอุ้มจ่าไปจนถึงศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงได้หรอกนะอย่าว่าแต่เรื่องขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลยอุ้มมันไปตลอดทางก็ต้องใช้แรงไม่น้อยอีกอย่างไม่รู้ว่าสภาพจะตอนนี้จะทนได้มากแค่ไหนด้วยต้องหาคนช่วยเจิ้งท่านย้ายจ่าออกมาด้านนอกหน่อยรูตรงประตูเล็กเกินไปเขาเองก็ไม่อาจพาจ่าออกไปด้วยรูแค่นั้นได้เขามุดออกมาดูด้านนอกหลังจากแน่ใจแล้วว่าแถวนี้ไม่มีใครจึงกระโดดถีบตรงรูเล็กๆนั้นไม่ได้ถีบไปที่กลอนประตูด้วยแรงหนึ่งฝ่าเท้าไม้ตรงรูนั้นก็หักออกกลายเป็นช่องที่ใหญ่ขึ้นเจิ้งท่านย้ายจะมาอยู่ตรงช่องนั้นแต่ไม่ได้พาออกมาข้างนอกเพราะลมค่อนข้างแรงเขาไม่รู้ว่าจะจะโดนลมได้หรือเปล่าเพื่อความปลอดภัยให้อยู่ข้างในก่อนดีกว่าพอดูสภาพจะอีกรอบลมหายใจรวยรินแต่อาการไม่ได้แย่ลงกว่าเดิมเมื่อครู่มีส่งเสียงเบาๆออกมายังคงไม่ได้สติต้องรีบพาไปรักษาที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงทันทีหลังจากเจิ้งท่านออกมาแล้วเขาก็รีบวิ่งไปยังคณะวิทยาศาสตร์ชีวภาพเวลานี้ไม่รู้ว่าเจียวไว้นั่งเรียนอยู่ที่ไหนแม่เจียวหยวนทำงานเอ้อเหมาก็ไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่าช่วงนี้ดูมีกิจกรรมเยอะคิดไปคิดมาทางที่ดีไปหาพี่เลี้ยงที่คณะวิทยาศาสตร์ชีวภาพดีกว่าอี้ซินอยู่ที่ห้องทำงานพ่อเจียวหยวนกำลังก๊อปปี้ไฟล์นำเสนอที่ทำเสร็จลงแฟลชไดรฟ์เพื่อนำไปพิมพ์ออกมาเป็นเอกสารเขาลุกขึ้นเตรียมจะเดินไปทางห้องประชุมวันนี้ที่นั่นมีงานโดยคณบดีให้เกียรติมาเป็นประธานเองขณะที่มือแตะประตูอี้ซินก็ได้ยินเสียงกุกกักเปิดหน้าต่างพอหันไปดูก็เห็นแมวดำของเฒ่าแก่กระโดดเข้ามาก่อนรองศาสตราจารย์เจียวจะไปต่างประเทศ ก็ได้เรียกประชุมนักศึกษาปริญญาโทที่ตัวเองดูแลอยู่เพื่อบอกถึงสถานการณ์ฉุกเฉินของบ้านตัวเองและในบรรดานักศึกษาไม่กี่คนนั้นอี้ซินก็เรียกได้ว่ารู้จักนิสัยของเจิ้งท่านดีที่สุดดังนั้นตอนที่เจิ้งท่านเอาเท้าไปเกี่ยวขากางเกงของอี้ซินแล้วดึงออกไปข้างนอกนั้นอี้ซินก็มั่นใจว่าต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆอีกทั้งตอนที่เจิ้งท่านเคลื่อนย้ายจะได้มีเลือดเลอะตัวมาซึ่งทำให้อี้ซินตกใจจนลืมโทรศัพท์ถามรายละเอียดกับแม่เจียวหยวนพอเห็นเจิ้งท่านวิ่งออกไปนอกหน้าต่างแล้วเขาจึงรีบวางของในมือลงแล้ววิ่งออกไปนอกตึกเจิ้งท่านรออยู่ด้านนอกสักพักก็เห็นอี้ซินขี่มอเตอร์ไซค์คันเล็กที่ไม่รู้ว่าไปยืมจากใครมา เขาเดินนำทางอยู่ด้านหน้าอี้ซินตามอยู่ข้างหลังโซนบ้านมุงหลังคากระเบื้องอยู่ห่างจากตึกคณะวิทยาศาสตร์ชีวภาพไม่เท่าไหร่เจิ้งท่านวิ่งไวเส้นทางที่เลือกก็เป็นทางที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ง่ายเวลานี้คนที่เดินอยู่ในมหาวิทยาลัยมีไม่เท่าไหร่ยิ่งแถวบ้านยิ่งไม่ค่อยมีคนใหญ่ ดังนั้นอี้ซินจึงเร่งความเร็วเขาเองก็ร้อนใจถ้าครอบครัวเจียวทั้งสามคนเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆจะทำอย่างไรดีล่ะแต่แล้วอี้ซินก็พบว่าแมวตัวนี้พาเขาไปที่เขตบ้านเก่าน้อยครั้งที่เขาจะมาที่นี่และตอนที่เจิ้งท่านดันจะออกมาจากด้านในนั้นอี้ซินก็เหวอไปในทันทีกางเกงถูกกรงเล็บแมวเกี่ยวจนขาดเป็นรูคงต้องทิ้งงานประชุมสำคัญที่คณบดีมาเป็นประธานก็ไม่ได้ไปเพื่อมาหาแมวที่ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเนี่ยนะตอนออกมาอี้ซินบอกคณบดีว่ามีเรื่องด่วนตอนนั้นงานใกล้จะเริ่มแล้วคณบดีจึงไม่ได้ถามอะไรมากแต่หลังจากงานเลิกเขาต้องตอบคำถามมากมายแน่ควรจะสร้างเรื่องอย่างไรดีพูดความจริงไปคงไม่ได้ต้องโดนด่าชัวร์เฮ้อไม่ว่าอย่างไรในเมื่อมาแล้วก็ต้องช่วยแมวตรงหน้านี้สินะอี้ซินหาของจากแถวนั้นไม่ได้จึงถอดเสื้อนอกของตัวเองออกมาอย่างไรเสื้อตัวนี้ก็ไม่ได้มีราคาเท่าไหร่อีกทั้งสิบกว่าวันแล้วที่ไม่ได้ซักเขาห่อตัวจากขึ้นมาแล้วใส่ในกล่องท้ายรถมอเตอร์ไซค์อึดอัดหน่อยแต่ก็พอได้อยู่เจิ้งท่านกระโดดขึ้นรถตอนนี้เขาตามไปที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงก็พอแล้วเพียงแต่ว่าพออี้ซินขี่รถไปถึงประตูมหาวิทยาลัยแล้วก็พบว่าตัวเองไม่แน่ใจว่าศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงต้องไปทางไหนต่อเขารู้ว่าโรงพยาบาลสัตว์ที่ดีที่สุดที่อยู่ใกล้ๆคือศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่าหมิงหมิงหรูฉือแต่ก็แค่เคยได้ยินไม่เคยไปโชคดีที่ตรงประตูมหาวิทยาลัยมีรถแท็กซี่ผ่านไปมาค่อนข้างเยอะอี้ซินจึงเอารถจอดทิ้งไว้แล้วโบกรถที่มีผู้โดยสารลงมาพอดีเขาเปิดประตูเข้าไปนั่งเจิ้งท่านเองก็กระโดดขึ้นตามไปอาแมวคุณ ลุงครับช่วยชีวิตแมวหนึ่งตัวได้บุญยิ่งกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นอีกนะครับ คนขับรถได้ฟังก็พูดไม่ออกสุดท้ายก็ได้แต่เอามือลูบหน้ามองอี้ซินที่อุ้มแมวป่วยอยู่ในอ้อมกอดแล้วมองเจิ้งท่านที่นั่งอยู่บนเบาะจากนั้นจึงเตือนอี้ซินว่าถ้าแมวฉี่หรือขี้ในรถจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเสร็จแล้วรถก็เคลื่อนตัวออกไปคนขับรถขับแถวนี้อยู่บ่อยๆจึงรู้จักศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงหมิงหมิงหรูชือเป็นอย่างดีบวกกับที่นั่นก็อยู่ไม่ไกลครู่เดียวก็ถึงสัตวแพทย์ที่ตรวจอาการให้ใจยังรู้สึกแปลกใจทำไมช่วงนี้ถึงได้มีแมวถูกข่วนจนบาดเจ็บมากขนาดนี้นะหลังจากที่แน่ใจแล้วว่าจะไม่มีอันตรายถึงชีวิตเจิ้งท่านก็ฟังสัตวแพทย์คนนั้นบ่นพลางคิดในใจว่านอกจากจะกับแมวของที่พักฝั่งตะวันตกตัวนั้นแล้วนี่ยังมีแมวตัวอื่นที่ถูกทำร้ายอีกเหรอ จะพักรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงตอนเที่ยงอี้ซินโทรหาแม่เจียวหยวนอธิบายเรื่องให้ฟังอย่างคร่าวๆแม่เจียวหยวนจึงรีบมาทันทีและเพื่อเป็นการขอบคุณอี้ซินแม่เจียวหยวนจึงโทรไปบอกคณบดีให้ว่าตนเองมีธุระด่วนทำให้อี้ซินต้องขาดประชุมเพื่อมาช่วยหลังจากที่อี้ซินไปแล้วเจิ้งท่านก็ไม่สนใจเรื่องที่เหลือแล้วแม่เจียวหยวนโทรไปบอกเจ้าของจ่าและโทรไปบอกเจียวไว้ว่าตอนเที่ยงไม่ต้องรอเจิ้งท่านจะยังต้องอยู่ที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงเพื่อรอดูอาการอีกสองวันหลังจากที่เจิ้งท่านถูกแม่เจียวหยวนพากลับมหาวิทยาลัยชูหัวแล้วเขาได้กลับไปที่เขตบ้านเก่านั้นอีกครั้งก่อนหน้านี้มัวแต่รีบร้อนตามหาจ่าเขาจึงไม่ได้สนใจรายละเอียดปลีกย่อยตอนนี้ไม่รีบแล้วเจิ้งท่านจึงอยากจะค่อยๆเดินดูในเมื่อจ่าเลือกที่จะหลบอยู่ที่นี่ไม่ใช่วิ่งกลับที่พักสถานที่ที่มีเรื่องก็คงไม่ไกลจากที่นี่วันนั้นตอนที่แมวหัวขโมยจากไปก็ได้เจอกับจ่าและแมวของที่พักฝั่งตะวันตกแต่แมวในมหาวิทยาลัยมีตั้งเยอะแยะเมื่อคืนแมวที่ออกมาเดินเล่นไม่ได้มีแค่จ่ากับแมวตัวนั้นแน่แต่ทำไมมีแค่พวกมันสองตัวที่บาดเจ็บล่ะความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือแมวหัวขโมยนั่นต้องการแก้แค้นที่ถูกเจิ้งท่านตบไปน่าเสียดายที่เจิ้งท่านไม่ได้ออกมาจากกับแมวตัวนั้นเลยซวยไปเมื่อคืนฝนตกก็เป็นเรื่องที่บังเอิญมากและอาจเป็นเพราะฝนตกอีกฝ่ายจึงไม่ไล่ตามจ่าไม่อย่างนั้นดูจากบาดแผลแล้วก็ลงมือได้เหี้ยมโหดมากคงกะเอาให้ตายไม่น่าจะปล่อยจ่าไปง่ายๆแต่เมื่อเทียบกับแมวของที่พักฝั่งตะวันตกแล้วบาดแผลของจ่ายังดีกว่าหน่อยในที่สุดเจิ้งท่านก็พบร่องรอยการต่อสู้ของแมวตรงบริเวณใกล้ๆสวนไม่เพียงแค่นั้นตอนที่ไปถึงเขายังได้เจอกับแมวตัวสีขาวหางดำที่ชื่อกุ้ยหยวนกำลังเดินดมอยู่ในสวนคล้ายกับกำลังพิสูจน์บางอย่างแต่พอเห็นเจิ้งท่านมันก็วิ่งหายไปอย่างรวดเร็วเหอเถาเคยบอกว่าอาอูถูกเตือนไม่ให้ปรากฏตัวในมหาวิทยาลัยชูหัวแต่แมวของเขาไม่ได้ถูกเตือนแมวตัวนี้อาจถูกอาอูส่งมาก็ได้คงไม่ได้มีเอี่ยวเรื่องเมื่อคืนไม่ว่าแมวของอาอูจะเกี่ยวข้องกับแมวหัวขโมยนั่นหรือไม่แต่เรื่องนี้เจิ้งท่านปล่อยไปไม่ได้แล้วถึงพ่อเจียวหยวนจะเคยบอกให้อยู่เงียบๆแต่ก็ใช่ว่าจะต้องทนให้ถูกกระทำอาณาเขตของเขาถ้ามีเรื่องเขาต้องออกโรงเองถึงจะสบายใจเมื่อคืนไม่เจอเขาแมวพวกนั้นต้องมาอีกแน่ๆดีละมาก็มาเถอะเจิ้งท่านกางกรงเล็บออกมาฝนบนกิ่งไม้จนเปลือกไม้ลอกออกมาเป็นจำนวนมากกรงเล็บของแมวต้องคอยลับบ่อยๆถึงจะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ย้อนอดีตตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รออยู่นะ ช่วงหลายวันมานี้แม่เจียวหยวนอารมณ์ไม่ค่อยดีเด็กทั้งสองคนไม่ได้ทำให้กังวลใจวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไปเรียนเสาร์อาทิตย์พักผ่อนมากสุดก็แค่เจียวหยวนมีดื้อบ้างแต่ก็ยังเอาอยู่สิ่งที่ทำให้แม่เจียวหยวนเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือแมวบ้านตัวเองที่เธอจะขังก็ขังไม่ได้ช่วงเย็นของทุกวันแม่เจียวหยวนจะอกสั่นขวัญแขวนเป็นพิเศษกลัวว่าแมวตัวเองจะกลายเป็นเหยื่อที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นตัวที่สามตกเย็นไม่เป็นอันดูโทรทัศน์พอถึงหลังสามทุ่มก็จะเอาแต่ดูเวลาจนกระทั่งเจิ้งท่านกลับมานับตั้งแต่แมวสองตัวของที่พักทั้งสองฝั่งเกิดเรื่องขึ้นทุกคนต่างก็ดูแลแมวของตัวเองเป็นอย่างดีอาจารย์บางคนถึงขนาดไปเสนอความคิดเห็นต่อหน่วยรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยให้จัดการแมวเร่ร่อนที่อยู่ภายในหลังจากที่เสี่ยวกัวทราบเรื่องแล้วได้ให้คนของสมาคมปีกเขียวเข้ามานำพวกแมวจรจัดไปยังสถานีช่วยเหลือมีการจัดการเรื่องต่างๆมากมายจนทำให้ภายในมหาวิทยาลัยกลับเข้าสู่สภาวะปกติแมวที่คนของสมาคมเอากรงดักจับได้หลายตัวถูกคนที่อยู่รอบๆมารับเลี้ยงไปยกเว้นแมวสองตัวที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยที่ถูกนักศึกษาทอดทิ้งอย่างไรที่นี่แมวที่มีป้ายคล้องคอก็ยังเป็นส่วนน้อยแต่ก็มีหลายคนที่รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็แค่เรื่องแมวไม่จำเป็นต้องทำให้ยุ่งยากจะวุ่นวายไปเพื่ออะไรกันแค่ดูแลแมวของตัวเองให้ดีๆก็พอแล้วไม่ใช่เหรอครั้นแล้วไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์มหาวิทยาลัยก็เข้าสู่ความสงบหลังจากที่จะพักอยู่ที่โรงพยาบาลสองวันก็ถูกพากลับบ้านเมื่อวันซืนตอนที่เจิ้งท่านไปเดินเล่นแถวตึกที่พักของจ่าเขาได้เห็นมันนอนอยู่ที่ระเบียงคอใส่ลำโพงกันเลียไม่ใช่เพราะทำหมันมาคงใส่เพราะกลัวมันจะเลียแผลที่ทานยาไว้ดีที่จะฟังไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกมนุษย์พูดกันไม่อย่างนั้นคงเซ็งตายเพราะเพื่อนบ้านพอเห็นสภาพของจ่าต่างก็ถามเจ้าของจะเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้ในที่สุดแมวบ้านนี้ก็ทำแล้วเหรอเจ้าของจ่าก็แค่ส่งเสียงหื่อๆออกมาสรุปก็คือพวกป้าๆในที่พักเอาไปลือกันว่าจะทำหมันแล้วแต่สภาพจิตใจของจะดูแล้วยังโอเคตอนนี้กระโดดเล่นได้แล้วสภาพร่างกายฟื้นฟูได้ดีมาก คาดว่าอีกหนึ่งสัปดาห์ก็เอาลำโพงกันเลียออกได้ช่วงนี้มันมักจะทำท่าต่อต้านเพราะความไม่คุ้นชินเจ้านายมันเองก็จนปัญญาอาหวงถูกขังอยู่ในบ้านแม้แต่เจ้าอ้วนก็ถูกคุณยายจับตาดูอยู่บ่อยๆแมวในเขตที่พักนี้ที่ยังกล้าออกไปวิ่งเล่นข้างนอกก็มีแต่เจิ้งท่านตัวเดียวเจิ้งท่านอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้วิ่งเล่นเรื่อยเปื่อยสัญชาตญาณของเขาบอกว่าแมวตัวนั้นยังไม่ได้เอาคืนเขาเป้าหมายของมันยังไม่บรรลุมันจะต้องกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งแน่ช่วงนี้ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือตอนเย็นเขาจะเดินให้เป็นที่สังเกตน่าเสียดายที่ไม่เกิดผลอะไรอาจเพราะช่วงก่อนหน้านี้คนที่จับตามองแมวในมหาวิทยาลัยมีเป็นจำนวนมากอีกอย่างพวกแมวที่เคยตีกันกับจ่าก็ต้องบาดเจ็บแน่นอนจึงได้โอกาสพักฟื้นในช่วงนี้แมวของอาอูก็ไม่ได้ปรากฏตัวในรั้วมหาวิทยาลัยอีกเลยเหอเถามาอยู่หนึ่งครั้งอีกครั้งเอ้อเหมาโทรเรียกให้มา สาเหตุหลักๆก็เพราะได้ฟังเอ้อเหมาเล่าเรื่องแมวสองตัวที่บาดเจ็บให้ฟัง เหอเถาจึงเกิดความสงสัย วันนั้นเจิ้งท่านเองก็อยู่ที่บ้านเอ้อเหมา ได้ยินเหอเถาเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีเหล่านั้นให้ฟัง ในรูปที่ถ่ายมาได้ใหม่มีแมวสีเหลืองตัวนั้น ซึ่งก็คือตัวที่เจิ้งท่านเจอตอนที่ไปถ่ายโฆษณานอกสถานที่ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ เมืองชูหัวมีแมวเยอะแยะแมวที่สีเหลืองแบบนี้ก็มีตั้งมาก ภายในมหาวิทยาลัยชูหัวมีอยู่หลายตัว ดูแล้วก็คล้ายๆกันแล้วจะให้เริ่มหาจากตรงไหน อีกทั้งจนถึงตอนนี้ยังถ่ายไม่ได้ภาพที่ดูผิดปกติเลยสักนิด ครูฝึกแมวนั้นคงไหวตัวทันแล้ว ดังนั้นหลังจากที่ได้รับสายจากเอ้อเหมา เหอเถาจึงหาเวลามาหาข้อมูลด้วยตัวเอง เจิ้งท่านนั่งอยู่ข้างๆฟังพวกเขาคุยเรื่องคดี เท่าที่เหอเถารู้มาจากอาอู่ถ้าครูฝึกแมวกระทำการอย่างมีเป้าหมายจริงๆล่ะก็ นอกจากต้องฝึกบ่อยๆแล้วยังต้องสั่งการระยะใกล้ด้วย ส่วนจะสั่งการอย่างไรเจิ้งท่านไม่แน่ใจ แต่เขาสามารถสรุปมาได้หนึ่งข้อ นั้นก็คือเรื่องขโมยกระเป๋าเงินเป็นการฝึกที่ต้องฝึกบ่อยๆ ดังนั้นตอนที่แมวพวกนั้นลงมือขโมย ก็ไม่แน่ว่าครูฝึกแมวจะอยู่ใกล้ๆ แต่ตอนที่จะกับแมวตัวนั้นถูกทำร้ายครูฝึกแมวคนนั้นก็น่าจะดูอยู่รอบๆแต่คงไม่ใกล้มาก เพราะเวลาแมวกัดกันจะวิ่งไปวิ่งมาน่าจะอยู่ในระยะร้อยเมตรได้มั้งนะ ถ้าถึงเวลาได้เจอครูฝึกนั่นขึ้นมาจริงๆ เจิ้งท่านตัดสินใจแล้วว่าจะตั้งใจ ทักทายเป็นอย่างดี วันนี้เจิ้งท่านเดินทอดน่องไปจนถึงลานกว้างของมหาวิทยาลัย ช่วงกลางวันมีนักศึกษาหลายคนไปทำกิจกรรมอยู่แถวนั้น ข้างลานมีระเบียงทางเดินที่นักศึกษารวมถึงคนที่มาเดินเล่นชอบไปอ่านหนังสือ หรือไม่ก็พักผ่อนกันและสิ่งที่ทำให้เจิ้งท่านหยุดเดินก็คือแมวขนยาวตัวหนึ่งที่อยู่ที่นั่น รูปร่างของแมวตัวนั้นใหญ่กว่าแมวทั่วไปเล็กน้อยลายเสื้อสีน้ำตาลดูแล้วเหมือนมีสายเลือดของแมวป่า แต่แมวชนิดนี้ก็ใช่ว่าจะพบได้ยากในร้านของเสี่ยวกัวก็มีแมวป่านอร์เวย์อยู่ตัวหนึ่ง ดูแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่ เวลานี้แมวตัวนั้นกำลังอยู่ที่ระเบียงทางเดินนั้น นักศึกษาส่วนใหญ่ค่อนข้างดีกับแมวในรั้วมหาวิทยาลัย มีอยู่คนหนึ่งแบ่งขนมปังให้มันกินแต่แมวตัวนั้นจะรอให้ก้อนขนมปังถูกวางลงเสียก่อน ถึงจะเอาเท้าไปเกี่ยวเข้ามาแล้วค่อยๆกัดกิน ท่าทางของมันไม่ค่อยสนใจคนรอบข้างเท่าไหร่ ไม่กลัวไม่เล่นด้วย บางทีนักศึกษาพวกนั้นอาจรับรู้ไม่ได้ถึงได้พยายามเปลี่ยนท่าทางในการให้อาหาร ช่างไม่รู้เลยว่าแมวตัวนั้นไม่ได้เห็นพวกเขาอยู่ในสายตาเลยสักนิด อารมณ์ดีก็กินอาหารที่ส่งให้ อารมณ์ไม่ดีก็ทิ้งไว้แบบนั้น แมวตัวนั้นเจิ้งท่านไม่เคยเห็นในมหาวิทยาลัยมาก่อน ดูท่าทางแล้วจะเป็นแมวโต คนเลี้ยงแมวที่อยู่ในมหาวิทยาลัยปกติจะเริ่มเลี้ยงตั้งแต่แมวตัวเล็กๆ จึงมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะมาจากที่อื่น อาจเพราะมันรู้สึกได้ถึงสายตาของเจิ้งท่าน ขณะที่มันกำลังเกี่ยวก้อนขนมปังเข้ามากินอยู่นั้น จึงหันมามองเจิ้งท่านด้วยสายตาเย็นชา หลังจากผ่านไปหลายวินาทีมันก็กลับไปแทะขนมปังกินต่อแต่เจิ้งท่านรู้ว่าแมวตัวนั้นจะต้องระแวงเขาอยู่แน่นอนสายตาเมื่อครู่นี้นั้นเจิ้งท่านรู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้สื่อสารมาอย่างเป็นมิตรนะถ้าเกิดไม่มีสายตานั้นเจิ้งท่านก็จะแค่สงสัยแต่พอมันมองมาเขาก็มั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าแมวตัวนี้ต้องมีปัญหาแน่ๆสายตานั้นไม่เหมือนสายตาของแมวที่ถูกเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาและก็ไม่เหมือนแมวเร่ร่อนทั่วไปถึงระยะเวลาที่มันมองมาจะสั้นแต่กลับทำให้เจิ้งท่านรู้สึกเหมือนถูกมองเป็นเหยื่อแต่ใครจะเป็นเหยื่อกันแน่นั้นตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้หลังจากที่เจิ้งท่านมองตรงนั้นอยู่สักพักเขาก็ยกเท้าเดินไปทางอื่นขณะที่เดินถึงทางโค้งเขาก็หันหน้าไปมองอย่างรวดเร็วแล้วก็เห็นแมวตัวนั้นกำลังจ้องมาทางเขาพอดีสายตาเย็นชากว่าเมื่อครู่ไม่เหมือนกับแมวที่ร้านของเสี่ยวกัวตัวนั้นเจิ้งท่านเชิดหน้าขึ้นเป็นเชิงท้าทายงอหางเข้ามาแล้วยืดอกขึ้นจากนั้นก็ค่อยๆเดินออกมาหลังจากที่เจิ้งท่านออกไปได้ไม่นานแมวตัวนั้นก็สลัดไส้กรอกที่เพิ่งเกี่ยวเข้ามาทิ้งแล้วเดินออกมา โดยที่ไม่สนใจพวกนักศึกษาใจบุญเหล่านั้นอีกมีนักศึกษาชายคนหนึ่งยื่นแขนออกไปขวางมัน แต่ก็ถูกข่วนไปหนึ่งทีจนได้แผลที่มือเป็นทางยาวอีกทั้งยังมีเลือดไหลออกมาแมวตัวนั้นไม่รอให้ถูกเตะก็รีบวิ่งออกมาทันทีแล้วหายไปจากสายตาของนักศึกษาพวกนั้นเมื่อถึงเวลาอาหารเย็นของครอบครัวเจียวแม่เจียวหยวนพบว่าแมวตัวเองกินเยอะเป็นพิเศษนี่เป็นเพราะเที่ยวเล่นจนเหนื่อยเลยสูญเสียพลังงานไปเยอะอย่างนั้นเหรอถึงแม้แม่เจียวหยวนมักจะบ่นอยู่เสมอว่าคนในครอบครัวเอาใจแมวมากเกินไปแต่ตัวเองก็เป็นแบบนั้นหลังจากที่เติมข้าวให้เจิ้งท่านแล้วก็ไปตักเนื้อสัตว์ในแกงมาใส่ชามของเจิ้งท่านอีกสองชิ้นกินเยอะๆก็ดีกินอิ่มแล้วก็นอนอยู่บ้านจะได้โตไวๆอย่าเอาแต่ไปวิ่งเล่นข้างนอกล่ะแม่เจียวหยวนคิดไว้แบบนั้นแต่พอถึงช่วงข่าวภาคค่ำเจิ้งท่านก็เปิดประตูออกจากบ้านไปเองเล่นเอาแม่เจียวหยวนโกรธเสียจนแทบจะเขวี้ยงรีโมทที่อยู่ในมือตามไปเมื่อออกมาจากตึกแล้วเจิ้งท่านก็เอาของที่คล้องคออยู่ซ่อนไว้ที่ระเบียงบ้านเจ้าอ้วนขณะนั้นเจ้าอ้วนกำลังหมอบอยู่ตรงประตูระเบียงพอมันเห็นเจิ้งท่านก็ยกหัวขึ้นมาพลางขยับใบหูไม่ได้มีท่าทีจะลุกขึ้นหลังจากที่เจิ้งท่านไปแล้วมันก็เอาหน้าวางบนเท้าแล้วหลับตานอนมีเพียงใบหูทั้งสองข้างเท่านั้นที่ขยับอยู่เล็กน้อยคอยฟังเสียงรอบๆการที่เจิ้งท่านกินอาหารเย็นไปเยอะก็เพราะมีแผนจะมาออกศึกในช่วงค่ำเขามีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าแมวที่เจอตรงลานกว้างในวันนี้จะต้องมาหาเขาอย่างแน่นอนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดังนั้นสะสมพลังงานไว้ก่อนดีกว่าเจิ้งท่านเดินไปตามทางเล็กๆที่พวกจะชอบทำกิจกรรมกัน ไฟข้างทางแถวนั้นค่อนข้างน้อยเห็นเพียงแต่แสงดาวนิดหน่อยที่ลอดผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้มาในบางคราวแสงจันทร์ถูกเมฆบดบังท่ามกลางสายลมในยามเย็นคล้ายกับได้พาบางอย่างที่แตกต่างจากปกติมาด้วยทำให้เส้นประสาทในกายของเจิ้งท่านรู้สึกหดเกร็งเล็กน้อยประสบการณ์ในช่วงสองปีนี้ทำให้สัญชาตญาณของเจิ้งท่านไวขึ้นถึงแม้จะดมไม่ได้กลิ่นอะไรแต่เขารู้สึกว่าตัวเองถูกจ้องอยู่พอมองไปรอบๆสิ่งที่อยู่ในสายตามีแต่ต้นไม้กับพุ่มหญ้าด้านหลังเป็นถนนเส้นเล็กๆที่ไม่มีใครสักคนมีเสียงดนตรีดังมาจากทางลานกว้างแว่วๆยิ่งทำให้ที่นี่ดูเงียบมากขึ้นเจิ้งท่านเดินช้าลงพลางเชิดใบหูระวังรอบตัวอยู่ๆก็มีเสียงเบาๆลอยมาจากหญ้าด้านหน้าตามด้วยเสียงนกร้องกับเสียงกระพือปีกคล้ายกับตอนที่มีพวกจับแมวมาวางกรงในตอนนั้นเขาสะบัดหางไปมาหลังจากที่มองทางด้านนั้นสักพักเขาก็เดินไปตรงนั้นมีกับดักแต่ถ้าไม่ไปก็ไม่สามารถล่อมันออกมาได้เสียงกระพือปีกใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่เมื่ออยู่ห่างจากตรงนั้นสิบกว่าเมตรเจิ้งท่านก็หยุดลงไม่เดินหน้าต่อเสียงนั้นดังมาจากด้านหลังพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากข้างทางเจิ้งท่านทำเป็นไม่ได้ยินคอยระวังรอบตัวอยู่ตลอดแต่นอกจากเสียงกระพือปีกแล้วภายในสวนก็เงียบมากถ้ามีใครเคลื่อนไหวหลักก็จะต้องเกิดเสียงเสียดสีกับใบไม้ใบหญ้าแน่นอนรอบๆมีแต่เสียงใบไม้แต่ความรู้สึกที่ถูกจับจ้องนั้นรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งยังแฝงไปด้วยอันตรายเมื่อมีเสียงดังมาจากด้านบนเจิ้งท่านรีบหมุนตัวหันหลังวิ่งทันทีอีกฝ่ายอยู่บนต้นไม้ปกติตอนที่แมวลงมาจากที่สูงจะมีการเก็บมือเก็บเท้าเล็กน้อยไม่คล่องแคล่วเหมือนตอนปีนขึ้นไปดังนั้นก่อนหน้านี้เจิ้งท่านจึงไม่คิดว่าจะมีความเป็นไปได้ที่แมวจะอยู่บนต้นไม้เท่าไหร่แต่แมวตัวนี้กระโดดลงมาจากต้นไม้อย่างรวดเร็วแทบจะชั่วพริบตาถึงแม้จะเห็นลักษณะของแมวที่กระโดดลงมาจากต้นไม้ไม่ชัดแต่เขาก็แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวกับที่เจอตรงลานกว้างในวันนี้ตอนที่ถ่ายโฆษณาเสี่ยวกัวเคยพูดชมแมวป่านอร์เวย์ตัวนั้นทั้งยังบอกอีกว่าแมวชนิดนี้อาจเป็นเพียงสายพันธุ์เดียวที่กล้าพุ่งลงมาจากที่สูงโดยไม่เกรงกลัวเลยสักนิดน่าเสียดายที่แมวในร้านตัวนั้นถูกเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นเจิ้งท่านจึงไม่เคยเห็นมันแสดงความกล้าหาญเท่าไหร่ส่วนตอนนี้เขารับรู้ได้ถึงแรงกดดันจากพฤติกรรมแบบนี้แล้วไม่ว่าแมวของเสี่ยวกัวจะทำแบบนี้ได้หรือไม่อย่างน้อยแมวที่เจิ้งท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ก็ดุดันมากต่อให้อีกฝ่ายเป็นแมวปกติหรือเป็นแมวพิเศษแบบท่านเซอร์เจิ้งท่านก็ไม่กล้าประมาทเขาวิ่งหนีได้ไวไม่ถูกแมวตัวนั้นกระโจนเข้าใส่และสาเหตุที่เขาต้องวิ่งก็เพื่อไปหาที่หลบใครจะไปรู้ว่าในสวนนี้จะมีกับดักอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเขายังไม่อยากเข้าไปหลงกลแบบโง่ๆให้ตัวเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบห่างจากที่นี่ไปไม่ไกลมีสวนอยู่อีกเจิ้งท่านคุ้นเคยกับที่นั้นดี วันนี้ระหว่างทางกลับบ้านไปกินข้าวเย็นเขาได้เดินผ่านที่นั้นตอนนั้นไม่รู้สึกว่ามีอันตรายคิดดูแล้วก็คงไม่มีใครไปวางกับดักไว้จัดการปัญหาในที่ที่ตัวเองคุ้นเคยย่อมเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดปลอดภัยกว่าที่นี่แน่จะทำศึกเรื่องสมรภูมิไม่อาจมองข้ามได้แมวตัวนั้นวิ่งเร็วมากแต่เจิ้งท่านเร็วกว่าหลังจากเข้าไปในสวนที่ตัวเองคุ้นเคยแล้วเจิ้งท่านก็ปีนขึ้นต้นไม้แล้ววิ่งไปยังต้นอื่นหากพูดถึงทักษะนี้เจิ้งท่านมั่นใจที่จะแข่งกับตัวที่อยู่ข้างหลังอีกอย่างนี้โผล่มาแค่ตัวเดียวแล้วตัวอื่นล่ะแมวตัวนั้นดูเหมือนจะเริ่มเหนื่อยทำอะไรเจิ้งท่านไม่ได้มันจึงหยุดแล้วอ้าปากส่งเสียงร้องการส่งเสียงร้องของแมวชนิดนี้แตกต่างจากแมวทั่วไปเสี่ยวกัวบอกว่าพวกมันส่งเสียงเหมือนร้องเพลงตอนนั้นเจิ้งท่านฟังไม่เห็นออกว่าเหมือนร้องเพลงตรงไหนตอนนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่เหมือนนี่น่าจะเป็นการเรียกพรรคพวกมาใช่ไหมดีเลยเรียกมาให้หมดจะได้จัดการทีเดียวเมื่อครูเจิ้งท่านรู้สึกได้ว่ายังมีคนอื่นที่คอยจับตาดูที่นี่อยู่แต่ครูฝึกแมวก็ไม่ปรากฏตัวแต่เมื่อแมวตัวนี้หยุดส่งเสียงร้องก็มีเสียงแมวร้องดังมาจากอีกที่ทำให้แมวที่อยู่ด้านล่างที่เตรียมจะปีนต้นไม้ขึ้นมาหยุดชะงักลงเจิ้งท่านดูแล้วเหมือนมันจะเริ่มระแวงอย่างหนักจะว่าไปเสียงแมวร้องที่ดังมาจากไกลๆเมื่อครูเจิ้งท่านฟังแล้วก็รู้สึกคุ้นๆแต่ก็บอกไม่ถูกและก็ไม่มีเวลามานั่งคิดด้วยว่าเป็นใคร เวลานี้ณที่พักบุคลากรฝั่งตะวันออกตึกบีบ้านเจ้าอ้วนคุณยายที่กำลังสวมแว่นสายตาอ่านหนังสือเกี่ยวกับงิ้วอยู่ๆก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้จึงตะโกนขึ้นเจ้าอ้วนคาบรองเท้าแตะตรงระเบียงเข้ามาหน่อยอากาศร้อนขึ้นรองเท้าแตะแบบมีขนของหน้าหนาวไม่จำเป็นต้องใช้แล้วคุณยายจึงเอาไปซักแล้วตากไว้ที่ระเบียงวันนี้ลืมเก็บปกติคุณยายก็ชอบวันให้เจ้าอ้วนเก็บของจากระเบียงมาให้เป็นประจำอยู่แล้วคำที่ได้ยินบ่อยๆเจ้าอ้วนฟังรู้เรื่องรออยู่สักพักไม่ได้ยินเสียงคุณยายจึงเงยหน้ามองไปที่ระเบียงเจ้าอ้วนล่ะเมื่อเห็นท่าทางไม่ชอบมาพากลคุณยายจึงวางหนังสือในมือลงแล้วเดินไปดูที่ระเบียงมีเงาของเจ้าอ้วนที่ไหนกัน ตอนต่อไปย้อนอดีตตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ซวยใหญ่แล้ว
กดไลค์และกด ซับสไครบ์ ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ